เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากธาราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามมาเกวียนที่กล่าวขานรักแท้ใครทนทานจึงพบผ่านกันสมใจแต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามพักกลางไผ่ใต้ร่มไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนหนุนตักคงนั่งเฉยราตรีจนล่วงเลยฟ้าสางสว่างมา รักมาจึงลูบผมเห็นนางตรมยิ่งสงสารเห็นว่านอนนานอ่านจะปลุกนางช่างเกลียงใจ จึงแผงซ้อนยิงขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆไกลเป็นฝนลงทันใดหล่นพาใบมาขามจุน เป็นข้าวผลละใบขามเศร้าใหญ่เหลือใบ